สสมานิตนพอมรบดีนะคะ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่หมู่ที่สี่บ้านโคกพลิกตำบลคุ้งกระถินเพื่อตรวจดูสถานที่ที่คาดว่าน่าจะมีโบราณสถานอยู่ณที่บริเวณแห่งนี้ค่ะ ที่บริเวณพื้นที่สาธารณะหมู่ที่สี่บ้านโคกพลิกตำบลคุ้งกระถินอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะนายสุวัฒน์อมรธีรกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งกระถินได้พาสสมานิตนพอมรบดีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปดูพื้นที่สาธารณะที่เป็นพื้นที่รกร้างที่บริเวณหมู่ที่สี่บ้านโคกพลิกตำบลคุ้งกระถินซึ่งห่างจากจุดที่ขุดพบโครงกระดูกมนุษย์จำนวนห้าโครงประมาณห้าร้อยเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ดอนและมีอิฐที่ชาวบ้านได้ขุดพบซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอิฐที่มีอยู่ในที่บริเวณนี้มานานกว่าร้อยปีสสมานิตนพอมรบดีนะคะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าจากการบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพื้นที่บริเวณนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่มีโบราณสถานอยู่อย่างแน่นอนเพราะว่ามีการขุดพบก้อนอิฐที่มีลักษณะคล้ายกับก้อนอิฐในสมัยโบราณขณะขุดดินเพื่อทำการเกษตรซึ่งก็จะได้ให้ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งกระถินทำเรื่องไปยังจังหวัดราชบุรีและให้ทางจังหวัดราชบุรีช่วยทำเรื่องส่งต่อไปที่กรมศิลปากรเพื่อที่ทางกรมศิลปากรจะได้ดำเนินการเข้ามาตรวจสอบณที่บริเวณแห่งนี้ว่ามีโบราณสถานอายุประมาณเท่าไหร่เพื่อที่จะได้พัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ต่อไป
ประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยก็เป็นบริเวณที่เป็นที่รกร้างนะครับเป็นที่สาธารณะแล้วก็มีการพบอิฐ โบราณนะครับซึ่งผมจะให้ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยทำเรื่อง ไปที่จังหวัดให้จังหวัดทำเรื่องไปที่กรมศิลปากรเพื่อที่จะได้มาตรวจสอบว่าณที่แห่งนี้เนี่ย เป็น โบราณสถานอายุสักเท่าไหร่แต่ว่าจากฟัง ที่ชาวบ้านพูดนะครับบริเวณแห่งนี้เนี่ยจะมีผู้คนมาแอบขุดโบราณวัตถุแต่ว่ามาขุดทุกครั้งก็จะวิ่งหนีทุกครั้งนะครับเราก็เลย ดูจากจุดนี้ก็จะพยายามที่จะพัฒนาให้เป็นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แล้วก็ให้พี่น้องชาวราชบุรีได้รู้ว่าณที่นี้เรายังมี ที่เป็นโบราณสถานนะครับที่มีผู้คนมาอยู่ก่อนพวกเราณปัจจุบันนี้อายุนับพันๆปีต่อไปนะครับก็จะพัฒนาที่ตรงนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สมศักดิ์ทองอินนะครับที่ยืนข้างขวาผมเนี่ยท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่ได้มอบของเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องทองไม่ว่าจะเป็นลูกปัด ของโบราณนะครับมาสู่พิพิธภัณฑ์ชุมชนบ้านโคกพริกให้สมบูรณ์นะครับในอนาคตอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวราชบุรีว่าเรามีแหล่งโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีที่มาที่ไปมี ผู้มีจิตศรัทธาวันนี้มามอบให้กับองค์การบริหารส่วนตำบล ยี่สิบ กว่าราย และในอนาคตก็จะมีผู้คนนำสิ่งของโบราณมามอบให้อีกอย่างมากมายนะครับก็ถือโอกาสนี้ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวราชบุรีนะในอนาคตอันใกล้เราจะมีแหล่งท่องเที่ยว ที่ มีคุณค่าให้กับพี่น้องชาวราชบุรีเราเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแห่งครับขอบคุณครับ เห็นไหมที่ดอนเห็นไหม ติดโคกสมัยก่อนแสดงว่าตรงนี้อาจจะเจอถ้าเจอศิลาแรงยกเนี่ยทำเรื่องไปที่กรมศิลป์
จะจะให้เขาไปถ่ายรูปดูว่า
ตรงข้างล่างจะเป็นฐานเจดีย์นะ
อืมครับต้องเป็นแน่
เป็นฐานเจดีย์นี่ไง เดี๋ยวเราก็ให้ให้ ให้ นักข่าวทำเรื่องหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวจะได้ให้กรมศิลป์ ให้กรมศิลป์เข้ามาดู
เลยขนานนามว่าเป็นหลวง
ดูแล้วก็